นอน พี่ไอ้คำปอนลูกแล่แม่ลุ้นด้วยก้นแม่บัวชุมขอแน่บุญอวบฟักขอสวัสดีพี่ไหลน้องนักจะขอคำนับพี่น้องตั้งหลาย น้อมไว้พี่ไอ้คำปอนลูกแล่แม่ลุนไปก้นแม่บัวชุมย้อนมีบุญอวบฟักขอสวัสดีก็พี่ไหลน้องนักก็สวัสดีครับลวดมาทักทายไว้แสเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นเสียงเผยแพร่ออกเครื่องขยายขึ้นเฮือนใหม่งานงามโนในลูกจะขอถวายเสียงซอนอบน้อม วันนี้ได้ขึ้นเฮือนหลังงามพี่น้องวงแวนเฮาเอากันเป็นกอง น้อมไว้ขอไว้แสคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาแวะฟังแจ้งซอลูกหลานวันนี้ลูกขอยกมือตามพี่ไอ้คำปอนขอไว้แสนอบน้อมได้มาซอตัวอีน้องแตงกวาเป็นวาสนาคำปอนไหลคอนขอไว้แสเจ้าพี่เจ้าน้องเมื่อได้มาพร้อมใน ขอยกมือไหวมือกับพ่อเก้าเจ้าภาพเจ้าตี้เจ้ากันฝูงหมู่พี่น้องร่วมเกียรติในงานมาร่วมสั่งสรรค์พร้อมกันตัวแน่ ขอวันแต่เทพไทยเทวาขอให้แม่เฝ้าพอ นี่และน้องน้องและนาย เจ้าเสียงมาม่วนมางานอย่างใดขอกลับสู่แม่อภัยด้วยนะครับนะ ขอไว้แสบพวกเก้าเจ้าภาพขอยกมือกราบยามเมื่อมาหาฝูงหมู่พี่น้องได้ปาก่อนมาฟังแจ้งซอล้านนาตู่ผมละอ่อนน้อย ไปมันไก่จ้อยวอยเอ็มเหมือนเฮือลอยไก่ฟอง นี่และน้องน้องและนาย ใช่ ควายบ่ม่วนจ้างชอม่วนคนเดียว
สวัสดีเจ้าขอน้องเก้าปู่จ้าเป็นอาบุญป้ามาวาสนาป้าสอดมาซอบ้านเฮาม่วนใบม่วนบอดมาถึงตึงฮอดมาขอกำลังใจ
ไหวเปิ้นค่อยๆนะครับน้อง
เนื้อเจ้าจื้อข้าเจ้าจื้ออภิญญานาบุญบามามากับซอครับจ้อยอยู่บ้านตงอาสาลาจะมาลองสักหน่อยสืบสานข้าวซอยจะเห็นห้อยดีดีก็ล่างว่าดังเหมือนรุ่นพี่รุ่นแม่จะตั้งใจแต่แต่อายุกำลังสิบปียกมือสิบนิ้วใกล้คิ้วเกสีขอบาเรามีครูจังซอด้วยกัน
โอ้ยจ้างชอไม่ยิงนี่มันจ้างว่าตาไปตา เหมาะเนาะ
ปล่อยฟังเตอท่านตังหลาย ช่วยกัน ขอฟังน้องใหม่ ฟัง
เปิ้นว่าแหงบ่แหงเอาแฟนๆเปิ้นว่าหูชักหน้าแต่บ่หูชักลองจ้างซอน้องใหม่ขอไว้วอนแวนขอปอดใจฟังน้ำกำม่อนห้าก็นับเป็นก้อยเดือมันบ่คมก่อนจะเข้าบ่อนจนตึงบ่ล่นดีดแจ้
มาจ้าอย่างนี้เนี่ย
ง จริง และน้อง
ก่อนจะซอขอคาลาวะแก้วลัตตานะตั้งสามประการตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสังฆ์ครูบาอาจารย์นักศิลป์นักบวชพร้อมกันตึงพี่น้องแอลอาทุกท่านที่มาถึงทหารตำรวจมาฟังแตงกวาถึงนักศิลป์นักบวชลวดมาทำบุญตูตา
ไหวแต่แต่น้องเพื่อพ้นจะได้ฮะ
พ่อแม่จากกันบ่มีเงินคำสักบาทเลยขออนุญาตมาเฮียนซอครับขาดลูกหวัง แรงใจจากพี่น้องคนฟังขอไผ่จะไปจังมาแตงกวาลูกลาซิดก็มีครูหมู่ก็มีมันขอใจลุ้นด้วยกันให้ลูกดังโด่งฟ้า แลนะ
มือสิบนิ้วไก่กิ้วน้อมรับสวัสดีครับและพี่น้องตั้งหลายคนเป็นเสือจะต้องมีลายคนเป็นควายมันจึงมีเขาเหลี่ยมผมเป็นจ้างซอมีหูมีบาศึกษาเฮียนมาโดยใจสะอาดเอี่ยมวิชาปัญญาเฮียนมาหลายเหลี่ยมคอเฮือเลี่ยนเกียงไป ผมตึงหุ่มเสียงซอเสียงปี่ฟังกันเต็มที่ฟังสาระเนื้อหา วันนี้จังซอตาข้ามได้มาขอความเมตตากับพี่น้องเจ้าบันวันนี้แต่บุญได้มาจ้อยแม่ซอไผ่ไปเป่งแม่งอใส่แจ้งซอบนแฮม ยิ้ม และน้อง
ข้าเจ้าก็หุ่มเสียงซอเสียงปีเกิดมาจากนี้มีบุญวาสนา ได้ยินแม่ครูซอเจ้าก็เลยตัวมาเพราะครูได้นำพานำมาต่อสนก็ลังได้นั่งซอบนเวทีปัญญาปีมีจะมาลองคิดค้นการจ้อยการซอเจ้าหัวมุนจนเจ้าจะมาต่อเอาโตนเอาไป สำได้กู่ทองชื่อว่าจักรพันธ์เปิดอย่างสังเกตเอาอกเอาใจพอเปิ่นนั่งซอแอวแกว่งแอวไหวผมวัดลวดลายแอวไหวตอนนั้นเวลาขึ้นผามีลีลาจันเจิงก็ว่าไผ่ฮือเงินไอ้คำปันเปิ้นจ้างคอย
ไอ้ตึงหุ่มน้อง
แม่นะ
ไอ้ตึงฟ้อนดียิ้มดีตลอดมาใจขาวนอกแต่มันดำในใจ ไอ้คำปอนไปแจ้งซอป้อใจจะบอกเฮออีในเมื่อได้แม่ทองไว้สาก็พี่น้องตั้งไหลตึงหญิงตึงใจบะขาดตกบกพ่องว่าในนามจ้างซอละอ่อนเฮามาเปลี่ยนก่อนฟ้อนคนกอมคนฟ้อน คนอุ้มแบบหักก่อนที่แน่ตึงดำมันเยอะก่อนหน้าดำคือลึกใครก็บอต้องการแต่กว่ายังแควนก็เป็นคนดำขอบแกนตาแน่ก็หวานเหมือนน้ำตาลก้นแก้วขอเฮือฮักแสตัวเก่าดีๆไปเฮือแมงปู้แมงยีตัวตึงได้ดีแน่แล้ว
ตึงบ่มีแมงปูอ่ะ
ยิ้ม และน้อง
แมงปูมาคุยบ่ฮือมันจี ง่ายง่ายคนบ่ดีซ้ำให้บ่ฮือมาก็เฮมาตอมคืนหอดแม่อุ้ยทะนุทะนอมซื้อผ้าซื้อผ่อนมาปกมาห่มมดบ่ฮือต่อยให้บ่ฮือคบก่อนเข้ามาก็ตกเป็นแมงมดมาบกสตรีมีค่ะเป็นล้ำเป็น
ครับ โอ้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 จังปีครับขอยังกำนะครับเนอะ ขออนุญาตครับผม
ไอแฮมบอก
โอ้ยแม่ชอบด้วยก่อนจากดีเข้ากันล่องล่อง อันหยองเอาหยองมาโต๊ะไอ้น่ะมาเดียวน่ะหน้าผากประมาณหมดน่ะ
ถุงน่ะกะ
โต๊ะไอ้ยังหยอง
ก็มดมันไต่เนี่ยแล้วก็เลยตบฮือ
แต่ว่า
เจ้า
โอ้ยแม่มันเล่นก้มเฉาเฮา อันหยองอยู่ดีๆมาโต๊ะหัวก่อน
มดมันไต่หน้าผากอ้ายเนี่ยแล้วก็น้องก็เลยเอากระเป๋าเนี่ย
เฮากันฟองกำชอมาดิแม่มดบ่ฮื้อต่อยให้บ่ฮื้อคบก็เข้ามากดโต๊ะดีว่ะ
โอ้ ก็น้องจุ้ยอ้ายอ่ะ
ช่วยอย่างล้อมเหลือหน้าผากประมาณหมดน้องว่ะ
โอ้
ไอ้โคตรนั่นน่ะมาเดียวน่ะ
ปวดไอ้ยัง
โคตรกะ
ก็มดมันไต่อ่ะ
อันนี้ของสูงนะเนี่ยหัวกับของสูง
และอะไรของต่ำ
ของต่ำมีลุ่มเฮ้
โอ้
อืมมันต้องแบ่งเป็นส่วนกันอันนี้ตัวเอามาปุ๊บโอ้กำชอไอ้หายหมดน่ะ
โอ้ อะไรเหลือ
แต่กะ
และไอ้ลูกไหนมา ต่ำหรือว่าสูง
มันก็ลูกที่ต่ำมานะน้อง <laughs> ลูกที่ต่ำแล้วมันก็มาสูงหรอคนเฮาอ่ะ
โอ้
อืมถอยไปลูกที่สูงแล้วลงมาต่ำแบบนี้ลูกที่ต่ำแล้วขึ้นไปที่สูงโอเค
โอเค
อันจังปีครับขอแต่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 ทำไมครับ
เตะอย่าเตะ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  อย่างก็
ขอบคุณทำไมครับ
ปีทำไม
เอาเป่าปีทำไมครับผมโอ้ แหวกทำไมนะแหวกเอาดีๆ
แมงปูมาคุยบ่ฮือมันจีง่ายง่ายคนบ่ดีซ้ำให้บ่ฮือมาก็ยังมาตอบขึ้นหอดแม่อุ้ยหานุหานอมซื้อผ้าซื้อผ่อนมาปกมาโฮมมดบ่ฮือต่อยให้บ่ฮือคบก็เข้ามาก่อนต้องเป็นแมงมดมาบกสตรีไหมค่ะเป็นล้ำเป็นล้นบ่ฮือเสียกับโคดเลี้ยวเลี้ยว
อย่างอี้กันน้อง
แม่ซอของดีมาเสริมมาช่วยของฮือปัญญาดีโดยบ่ฮือผาดโต๊ะเหี่ยวก่อนจะถามถามมาจัดเร็วลองใครจะเที่ยวลองปัญญากับไอบ้านตาคำกะกะตงสาระขอพี่น้องเอาอาจะไปว่าฮอนไฮ
โอ้ประเดี๋ยวนี้จะลองปัญญา
เจ้า แต่นะ
จะมาลองปัญญาได้กาอีน้องก็ตัวเป็นห้องไอ้จะห้ำเป็นปลาผิวสลิดติดแล้วตึงบาลาละไอ้ตัวลงว่ามาก็ข้อสองข้อว่าก่อนเบาเบาจะเอากันเฮงสมองไอ้หน่อมเนมปัญญามันบ่หม้อตัวไก่จนมีก็คนลู่ต่อไอ้นี่มันซอมซอเป่ากันเฮง
เจ้า
บัดใจลูกอาจารย์บัดใจหลานตู้เจ้าถักเข้าทำเข้ามันจังจนพังแงเฮาบัดใจเก่งเหมือนอาจารย์ครูบาลองถามก่อนมากำแต่กำเล่นจะไปแปลงหน้าคิวหัวคิวประโยชน์ก่อนมาถึงก็ใส่เดิมพันเรื่องการเสียงตังขอเว้น จริง และน้อง
บ่มีเงินเดิมพันบ่ใจพนันขันต่อแต่เขาจะแต่ทำพ่อเรื่องอุปนิสัยไอ้คำปันเกิดเป็นชาเชิงชายจะไปอู้บ่ได้มันเสียจากเกิดถึงอายุน้อยก็บ่ด้อยสักอยากจะต้องเตะต่างไปหนทางลำเลิศหนทางเส้นใดที่ส่งแสงมันเจิดพัฒนามาเกิดเป็นคน
ครับ
จะไปเป็นช่างประปาเคโยธาขุดหลอกจะไปเป็นนักเรียนนอกที่เป็นช่างถนนสัมมาอาชีวะนิสปะแปรปนปัญญาของคนมีร้อยแปดพันเก้าปอกกาพาณิชย์ใจหัวคิดเวยเวยยกเว้นเป็นขาโมจงคิดจะช่วยจับเจ้า
โอ้ อู้กันดีๆนะน้อง
และน้อง
อาชีพมั่นคงซื่อตรงแถมโดยเว้นก็เป็นขโมยตีนบ่ไว้ก็โดนขังเป็นปอกาพาณิชย์ได้เงินตึงวันนะคนเฮาหมุนบัตตันก็ซ้ำให้เหลือเก่าเศรษฐกิจปีนี้ซ้ำเงียบเหงาบ้านเมืองชบเศร้าจะไปขายไฟเจ้าไอ้ลองมากึดพอเจ็บหัวแล้วเจ้ากึดว่าจะเอายังอ๋อ งานหนักไอ้บ่เอางานเบาในไอ้ชอบกึดตึงบ่ออกจะมีกาบ่มีก็ใหญ่มาแล้วบ่เยาะกันก็บ่ดีเกิดเป็นคนหนึ่งที่จะเอาดีเฮือได้เป็นหมอว่าจะไปเป็นหมอเป็นแจ้งชอในเงินบ่พอใจ
อันเห็นว่าจะไปเป็นหมอ
มันแจ้งปีครับขอยังก่อนนะครับเนอะ
จะไปเป็นหมออีก
แต่กะแต่ตะกี้มันของถามเฮาเขาไหมครับถามเฮาย่อยแม่จะไปเป็นหยังไอ้บ่าโอ้ไอ้เป็นจ้างชอก็ยังว่านะน้องโควิดก็แม่ติ๊กติ๊กอ่ะ
โอ้ แล้วไอ้จะไปเป็นยังมาเป็น
ไอ้ ไอ้แม่จะปล่อยเป็นคุณหมอนะ
หมอเห็นไหมล่ะ
แม่นไอ้จะไปเป็นหมอไอ้จะปราบโควิด
โอ้ โธ่
รู้ป่ะ
ปากโควิด
แม่นแล้ว
โอ
ไอ้น่ะมันให้จะได้ชักดังนอกเหลือนะ
้
ตัวไงใหญ่
โอ้อันก็ดี
เนาะ แต่ว่า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ
จะเล่าให้ฟัง
ว่าการเป็นหมอเป็นจะได้
อันจะเล่าให้ฟังแจ้งปีขึ้นทำไมครับผม
เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
จะเล่าอัน เรื่องเป็นหมอครับ
อู้เอา
อู้เอาไปเล่า
เดี๋ยวจะอู้ให้ฟัง
เอออีกาฟังอ้วนแถมน้อยเนาะ
อู้เป็นกำซอย
เจ้า
โลโลหนึ่งสองสามโอ้มันดัง
เออไม่กล้าไม่กล้า
ไม่